สวัสดีค่ะวันนี้เรามาตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิมะม่วงนะคะนะคะ อันนี้พริกนะคะ พริกนะคะเราใส่พริกทั้งเม็ดเล็กเม็ดแดงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสจ้ะ ไปเลยในนี้เลยนะคะก็มีนะคะเครื่องปรุงรสแล้วน้ำตาลทรายนะคะอันนี้ก็คือกะปินะคะเราจะใส่กะปินะคะกะปิอย่างดีนะคะอันนี้ก็มะม่วงนะคะมะม่วงไม่มีอะไรมากนะคะแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็มีน้ำปลานะคะถ้ามะม่วงไม่เปรี้ยวนะ เราก็จะใส่มะนาวไปนิดหน่อยนะคะเราต้องชิมก่อนว่ามะม่วงเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะคะถ้าเปรี้ยว เปรี้ยวน้อยนะคะถ้าไม่เปรี้ยวมากเราก็จะเติมไปนิดนึงให้พอดีพอดีเลยนะคะอันนี้เราก็จะเอาเอาพริกนะคะ ใส่ไปในนี้ก่อนนะ นี่นะคะเราจะเทลงไปเลยนะคะ เทลงไปในครกนะคะนี่นะคะ นี่เทไปแบบนี้เพราะว่า เราปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ได้ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เพราะครกนี้บางครั้งเราก็ตำพวกขมิ้นนะคะก็จะมีก็จะดีนะคะ นี้เราก็ตำไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ละเอียดเสร็จนะคะพริกในนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราใส่กระเทียมพริกนะคะเราจะเติมหัวหอมไปหน่อยนะคะให้มีรสชาติอร่อยนะคะอร่อยดีนะแล้วเราก็จะเติมด้วยนี่นะคะ อันนี้นะคะ นี่มะม่วงค่ะลงไปนะคะ แล้วก็เสร็จก็เติมกะปิ ปิแล้วก็มาเติมมะม่วงนะคะ แล้วก็ลองชิมรสว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะเราก็จะมาชิมนะคะ ว่ารสชาติเขาดีหรือไม่ดีนะ ถ้าเอารสกลมกล่อมหรือไม่เค็มเราก็เติมน้ำปลาไป เติมน้ำปลาไปนะคะ นี่นะคะ มาตามกันได้เลยของเราเป็นเมนู นะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเป็นของเราเป็นเมนูคลิปสั้นๆนะคะก็ใส่ไปครบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเริ่มตำนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ น้ำพริกกะปิของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็มีนะคะมีผักจิ้มนะคะน้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกมะม่วงนะคะน้ำมะม่วงขออภัยพูดผิด น้ำพริกนะคะ มะม่วงนะคะมะม่วงใส่กะปินะคะมะม่วงใส่มะกะปินะคะน้ำพริกมะม่วงใส่กะปินะคะอันนี้เราก็ทำได้ได้สองชุดเลยนะจ๊ะ นี่คือชุดนี้นะคะ และชุดนี้นะคะ นี่ได้สองชุดเลยจ้ะ อันนี้เราทำได้สองชุดเลยนะคะ มะม่วงนะคะน้ำพริกมะม่วงพร้อมผัก แล้วก็ใส่กะปิไปให้มีกลิ่นหอมกะปิอย่างดีนะคะกลิ่นหอมชวนทานเลยนะคะอันนี้เราก็จะพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะผักก็เป็นผักใบโหระพาปลอดสารพิษของที่บ้านนะคะนี่นะคะเราใส่จัดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะให้คนในบ้านได้ลิ้มลองกันนะคะนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นเมนูนะคะแนะนำนะคะคลิปสั้นๆนะคะไม่ใช่คลิปยาวนะคะเราจะทำแบบรวดเร็วนะคะว่าใส่อะไรบ้างอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะหลังจากนั้นเราก็จะทำเสร็จเอามาให้ให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมนะคะอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะพระคุ้มครองสาธุนะคะค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีอีกครั้งนะคะ